สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเป็น Ferostear Channel นะครับจุเบจุเบซึ่งคลิปนี้ก็ ยังอยู่ในซีรีส์ของการเอาตัวละครผมมาลงดันนะครับ แบบไม่มีฉายานะครับ มี E บวก7แล้วก็ลง D บวก6นะครับ มี Special Attack อยู่ที่ 1,000 HP 10,000 แล้วก็ Critical 50.6% Crit Damage 123% นี่คือ status ที่สำคัญนะครับ แต่ก็สามารถจบโจ๊ก S ได้นะครับ แต่ว่าต้องกดขวดยาเนี้ย1ขวดนะ1ขวด ถ้าเกิดไม่ตายก็กดขวดที่2แค่นั้น แล้วก็มีความพิเศษตรงที่หากตัวละครเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มี Critical เกิน 50% ขึ้นไปตั้งแต่ 50.1 นะครับ 50.1 เวลาเราลงดันนะครับฮิตที่3มันจะติดคีย์ 100% นะครับ แต่ฮิตที่2จะไม่ติดนะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะดันนี้ดันต่อไปก็จะเป็น H H.Lode นะครับ ที่ผมจะลง ก็จะลงแบบไม่กดขวด SP เลยนะครับ แต่กดตอนโจ๊กนะ ตอนโจ๊กต้องกดถ้าจะเอา S แต่ว่าตอนลง H Lode เนี่ยผมจะไม่กดเลย แล้วเรามาดูกันว่าเซตง่อยๆของผมเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ มาแต่ว่าผมมองว่า มันจะค่อนข้างยากเลยครับ เวลาเราลงดันอื่นที่มันไม่ใช่โรงแรมแล้วเนี่ย monster มันค่อนข้างตีสวนเราเก่ง ทำให้เราแบบเสียเวลามาก เนี่ยมันหลบเก่งมาก เราจะไม่สามารถแบบว่า ลงดีแล้วก็แบบได้ SP เยอะๆมาสแปมอีก มันไม่ได้เลย ถ้าเราอยากไวเราคือต้องกดขวด AP ซึ่งบางครั้งมันไม่คุ้มใช่ไหมยิ่งยุคนี้ ฟาร์มแล้วก็ได้เงินน้อย แบบฟาร์มแล้วเราก็ได้เงินน้อยเนาะ ถึงเราจะเก็บได้ขวด AP อะไรมาบ้างขวดเล็กอะไรงี้ แต่ว่ามันก็ใช้ไม่คุ้ม ตรงนี้ผมไม่มี SP แล้วผมน่าจะต้องลงดีธรรมดาหากินไปเรื่อยๆ เฮ้ย รอบนี้แปลกว่ะทุกคน เห็นไหม ตัวนี้มันยืนนิ่งเลยอะ ปกตินะ น่าจะเสียเวลากว่านี้ เพราะว่าตัวนี้มันแบบ ตีเราเก่งอยู่ กระจงกระเจ๊งเลยอะ ถึง3เกอร์แล้ว ผมว่าจะพยายามลงดีให้ได้สักหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า จะได้ SP มาใช้นะ ถ้าไม่ได้จริงๆผมคงต้อง E อะไรประมาณนี้ 1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ว เพื่อนๆคิดว่าช้าหรือไวครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ซึ่งตัวผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้ลงมานานแล้ว พวกดันอื่นนอกจากโรงแรม นี่แตกหมด แตกหมดครับ สวยพี่สวย ตอนนี้เรายังทำเวลาได้ดีอยู่ เรายังทำเวลาได้ดีอยู่ แต่นี่แหละปัญหาของเรามาแล้ว 3 บีบอย พี่น้อง เฮ้ย ผมรอดเฉย <laughs> ผมไม่โดนมันตีเลย ปกติผมโดนมันตีปิวกระเด็นไปขอบจอแล้ว เรายังทำได้ดี เรายังทำได้ดี เก็บไว้ เก็บเอาไว้ในความทรงจำ อุ๊ย พลาดตัวหนึ่ง ไม่โดน ไม่เป็นไร เก็บลงดีเก็บ โอ้โห เนี่ย มันเก่ง มอนมันเก่งดันสูงๆอ่ะ ผมอยากให้กองกอยเป็นออร่ามากเลย นี่ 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 เอ้ย สวยทุกคน นาที 34 ได้อยู่ ได้อยู่ แต่คงไม่มีใครมาฟาร์มโรสหรอกผมว่านะ ไม่ใช่ตอนช่วงต้นอะไรนะ ช่วงเกมเปิดแรกๆที่มาฟาร์มโรสเพื่อแบบพาเวลกัน โอ้โห เจออย่างนี้ก็เสียเวลาดิครับ ตัวเด็กเราตายไปแล้ว1ตัวทุกคน เจอบอสคิวหลบ โห เสียเวลาจัด คิวเข้าไป ได้ประมาณนี้ 2 นาที 20 วิ ช้าอยู่นะ ช้าอยู่ ช้าอยู่ เพราะตัวโจ เอ้ย ตัวบอสโลเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะหลบเก่งเลย เรามาถึงเราไม่สามารถ E มันได้ ผมว่ามันคิวหลบแน่ และอีกอย่างเราไม่มี SP ด้วยนะ แต่ว่าผมว่าเวลาก็ไม่แย่นะ แต่ผมว่าลงโรงแรมดีกว่า หรืออาจจะเป็นซับเวย์หรือดันจีนะ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าดันไหนใช้เวลาเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราไปต่อโจ๊กเอสกันดีกว่า <coughs> ไปวัยรุ่น เราต้องกดขวด1ขวดนะ แล้วเราก็เดินไปหลังตัวเด็ก เราอยู่ข้างล่างก็ต้องเดินขึ้น เราอยู่ข้างบนเราก็ต้องเดินลง แล้วเราก็กด E ได้เลยครับ 1ตำแหน่ง ไปอยู่หลังตัวเด็ก1ตำแหน่ง ไม่ตายเราก็ต้อง ยอมเสียขวด ยาอีกสักหนึ่งขวดนะมันจะได้จบไวๆมันคุ้มอยู่แล้วครับมันคุ้มนะมันยังไงมันก็คุ้ม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับ ดันโรนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เราลงโจ๊กได้2รอบแล้วใช่ไหมผมก็ยังจบโจ๊กเอสได้2รอบซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ยังเหลืออะไรอีกบ้างอะเก้าอี้ซับเวย์แล้วก็ดันจีนะอีก3รอบอีก3ดันว่าผมจะจบโจ๊กเอสได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคือมันคือฝีมือตัวเองล้วนๆเลยไอ้จบโจ๊กเอสเนี่ยต้องตั้งสติให้ดีโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับจุเบจุเบ